โอเค ก็ สุขสันต์วันเปิดเทอมนะครับ <laughs> ไม่ใช่มีแค่คุณผู้ชมหลายๆท่านที่เปิดนะครับ ผมก็เปิดด้วยเช่นกันนะครับ เอาเป็นว่า ก่อนที่งานเราจะยุ่งไปมากกว่านี้นะครับ <laughs> ก็ปีสุดท้ายแล้วนะในรู้ฮะโรงเรียนนะครับผมปีหน้าก็จะเป็น พนักงานเต็มตัวแล้วนะครับ ก็เต็มที่หน่อยนะครับ เต็มที่หน่อยเพราะฉะนั้น ก็ มาต่อเกมนี้กันให้มันจบๆกันภายใน part นี้ไม่รู้จะได้ไหม มา ท้าทาย NanoDeath โหมดนะครับ NanoDeath NanoDeath พูดใกล้ไหมครับ NanoDeath นะครับ การพูดแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่าศูนย์นะครับ ไม่ต้องออกเสียงเต็มนะครับ เอา NanoDeath NanoDeath ออกคล้ายๆภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ระยะเวลาเอาชีวิตรอดปานกลาง ระดับความอันตรายของ Android อันตรายมากนะครับ ใช่ครับ ผมทำเอง ผมยังเล่นไม่ผ่านเองเลยครับ หากเล่นโหมดนี้ชนะจะพบกับฉากจบแบบลับ ซึ่งผมก็ไม่ดูอยู่แล้วครับ ฉากจบเนี่ย ผมจะให้ผู้ชมไปเล่นแล้วก็ไปสัมผัสกันเอาเองนะครับ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มต้นเล่นแบบเงียบๆเลยนะครับ เอาชุดเอล เอา ในห้องนั้นเขาก็ยังไม่เปิดนะ แต่มาในนี้เขาก็เปิดให้ผมเฉยเลยนะ <laughs> ตอนแรก ถ้าจำ EP ที่แล้วได้นะครับ คือชุดเอลเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อ ไม่โดนจ้องเลยนะครับ ไม่โดนจ้องจากคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ในการเล่น 1 ครั้งนะครับ 1 รอบนะ ก็สวยดีอะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ชุดนี้ชนะให้ได้นะครับผม
ปิดตู้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เราลืมไป ที่จริงผมน่าจะ restart คอมจริงๆของผมก่อนนะครับ ก่อนจะมาเล่นนะ What the love ครับ มาได้ยังไงเนี่ย
ไหนดูสิ
คือช่วยบอกผมทีว่าเมื่อกี้เลิฟคราฟเข้ามาเองใช่ไหมครับ อุ๊ย โอ้โห ผมไม่แปลกใจแล้วมันอันตรายจริงไหม ขนาดซาวาโกะก็ยังมาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยครับ ต้องปิดเลยครับ ต้องปิดแล้วนะครับ
แปลกจังเลยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอยู่นี่นา
เมื่อกี้เห็นซาวาโกะยังไม่เข้าห้องน้ำนะครับ เชื่อแล้วแหละว่าหุ่นอันตรายจริงๆนะครับ <laughs> อุ๊ย เห็นนะ
ไหนดูซิ
โอเค มาพร้อมกันเลยดีมาก
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอคะ
ตอนนี้คอมผมจะค่อนข้างช้านะ หมายถึงคอมของผมจริงๆนะครับ ไม่ใช่คอมในเกมนะครับ จะค่อนข้างช้า เพราะว่าผมใช้งานมาค่อนข้างหนัก แล้วก็ไม่ได้
อืม
รีสตาร์ทเครื่องอะไรมาก่อนเลยนะครับ
อยู่กับพวกแค่สองคน เหมือนกับฉันเลยนะ
อย่าลืมนะครับ นี่คือโหมด NanoDeath NanoDeath นะครับ อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะเปิดเกินไปแล้วเป็นยังไง แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ถ้าปกตินะ เลิฟคราฟเนี่ยก็ คล้ายๆอิบุกิผสมกับเอมิโกะนะครับ ก็คือ ถ้ามันเข้าห้องมาได้คือหลบไม่ได้นะครับ แต่มันจะเหมือนกับเอมิโกะตรงที่มันจะไม่วิ่ง <laughs> ไม่วิ่ง
แปลกจังเลยนะไหนดูซิได้ยินเสียงคนอยู่นี่นา
พล่านทั่วห้องนะครับโอเค จะผ่านหรือเปล่าวะ ดูแล้วมีความโหดร้ายมากเลยนะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอคะ
โอเค ตอนนี้ซาวาโกะอยู่แคมป์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ สังเกตใช่ไหมครับว่ามือผมตอนนี้ขยับค่อนข้างช้านะครับ เพราะก่อนหน้านี้ไปพิมพ์งานมาตั้งแต่เที่ยงยัน เย็นแล้วก็เพิ่งมาต่อเมื่อกี้ตอน3ทุ่มแล้วก็ถึงเที่ยงคืนนะครับ
อย่ามาแอบมองเขาสิ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ปิดกล้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เมื่อกี้เห็นแล้วแหละว่ามา2ตัว แต่เมื่อกี้ลังเลว่าจะปิดกล้องไหนนะครับ ก็เลยโดนทำลายกล้องนะครับ
ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
ไม่ใช่ปัญหานะครับ
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
พยายามนะครับ ปุ่มคีปคูจะปรากฏค่อนข้างไวนะครับ ตอนที่ ซาวาโกะมานะครับ เพราะฉะนั้น ต้องกดให้ทันนะครับ โอ้ยนะ ตอนนี้คือความล้านะครับ ไม่ใช่ ก็แขนไม่เมื่อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือตาทั้ง สติอะไรมันค่อนข้างจะล้านะครับ เพราะว่าทำงานมาหนักหน่วงมากเลยนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วนะ ผมก็คลิปนี้ผมก็คงจะลง วันที่1นี่แหละครับ ก็คือวันเปิดเทอมเลยนะ
เอ๊ะ
ตีสอง
ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
เด็กคนนี้ ทำให้ฉันนึกถึงตัวเองเลยนะ
โดนจ้องก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะเราเก็บ achievement ไม่โดนจ้องได้แล้วนะครับ แต่ผมจะพยายามไม่นอนเลยนะครับคืนนี้ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปในการที่จะไปนอนนะครับ
เมื่อกี้ไอจังตาฝาดไปเองเหรอเนี่ย เสียง
เอ๊ะยูจังจะมาบ่อยไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อยู่ที่นี่เองสินะคะ
โอเค บุคคลผู้อยู่บนท่อไม่มาหานะครับ ถือเป็นโชคดีนะเมื่อกี้ มา3ตัวซ้อนเลยอะ ถ้ามาหานี่คือตายแน่ๆ พยายามนะครับ ตอนนี้คือแขนผมกดไวไม่ได้แล้วแหละ แต่มันก็ช่วยเรื่องหนึ่งก็คือกดแม่นขึ้นนะครับผม แล้วก็ เอาสิ เอาสิ ใครจะอยู่ใครจะไป เอาสิ โอเค ไอจังมานะครับ เลิฟครับ โอเค โชคดีที่ซาวาโกะไม่ได้มาบ่อยนะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วในการคลิกเมาส์ของผมเมื่อกี้คือช้าเลยนะครับ ถ้าสังเกตจากคลิปก่อนๆ จะรู้เลยนะครับ ว่าปกติผมกดได้ไวกว่านี้นะครับ
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอคะ ปิดตู้เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเค โดนหลอกเลยไม่เป็นไรนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องปิดท่อนะครับผม ก็ว่าแล้วว่าเมื่อกี้ไม่น่าจะกดทันแน่ๆ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราเล่นต่อ เมื่อกี้อยู่ถึงตีสามเลยนะ ดีเหมือนกันนะ เล่นครั้งแรกของผมอยู่ถึงตีสามเลยอะ เอาละ เรากลับมาอีกรอบนะครับ กับโหมด นาโนเดสุครับ นาโนเดสุนะครับ นาโนเดสุ นาโนเดสุ จะล้างสมองผู้ชมนะครับด้วย ชื่อ NanoDeath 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 ก็เรฟมาจากเกมไหนแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่ค่อยเล่นเกมที่คนทั่วไปเขาเล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ โอ้ย โอ้โห มาปุ๊บยูจังมา คือเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับ เปิดปุ๊บยูจังมาทันทีเลย
แหม
ก็นี่แหละครับ
อยู่ที่นี่เองสินะคะ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโหมด NanoDeath นะครับ NanoDeath
เอ๊ะ ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
ซาวาโกะก็มาไวแฮะ
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
ตอนนี้ ซาวาโกะก็น่าจะใกล้มาแล้วนะ รู้สึกว่าจะ ค้างอยู่ที่แคมป์หนึ่งนานแล้วนะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอคะ
โอเค ใกล้มาละ คือปุ่มคลิปคูนี่บางทีก็ไปไกลจนผมน่าใจหายเหมือนกันนะ ซาวาโกะจะอยู่ค่อนข้างนานนะครับผม
เด็กคนนี้ ทำให้ฉันนึกถึงตัวเองเลยนะ
ไม่ได้กินหรอกครับ ก็ถ้าดวงไม่เลวร้ายจริงๆ หรือถ้าไม่เสียสมาธิก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะเลิฟคราฟนะ
หืม เมื่อกี้ไอจังตาฝาดไปเองเหรอเนี่
พยายามกดทุก แคมป์นะครับผม ยกเว้นแคมป์1นะครับ ที่เปิดปุ๊บเนี่ยเราจะเจออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกดซ้ำนะครับ พยายามกดแคมป์4แล้วก็ เปลี่ยนกล้องให้เร็วนะครับ เรียกว่าต้องกวาดสายตาดูให้ทั่วจริงๆอะ ตอนนี้ซาวาโกะอยู่แคมป์1นะครับ เลิฟคราฟนี่รู้สึกจะมาบ่อยจริงนะช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่เพิ่มเวลางานให้รู้สึกว่าจะขยันทำงานเป็นพิเศษนะครับเลิฟคราฟเนี่ย โอเค ไอจังมานะครับ ยูจังก็มาด้วยนะเมื่อกี้ โอเค เตรียมตัวเข้าท่อ เอ้ย <laughs> เข้า ไม่ใช่เข้าท่อ เข้าตู้เลยครับ โอเค มาพร้อมกันด้วย
ไหนดูสิ
อีกเดี๋ยวซาวาโกะก็น่าจะมาด้วยนะ
เอ๊ะ ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
แปลกจังเลยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอยู่นี่นา
บ้านหลังนี้ มันคล้ายกับบ้านของฉันมาก
เตรียมตัวครับเตรียมตัว พยายามนะครับ ไฟกะพริบนี่อาจจะทำให้ไม่เห็นปุ่มคลิปคูนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้ดีนะ โอเค ตีสองแล้วเรา ตอนนี้คือหุ่นมาทุกตัวตั้งแต่เที่ยงคืนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเอาไว้บอกว่าจะเล่นจบตอนไหนก็แค่นั้นเองครับ เลย เอ้ย ไม่ใช่
อยู่ที่นี่เองสินะคะ
ยูจังเขามาค่อนข้างไวนะครับ แต่อยู่ไม่นานด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเจอยูจังปุ๊บเรา
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอคะ
เตรียมตัวหลบได้เลยครับ โอเค ไอจังก็มาเมื่อกี้ ไอจังมาช้ากว่าแต่อยู่นานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ระวังให้ดีนะครับ ต้องเตรียมพร้อมก่อนจะเจอไอจังนะครับ
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
โอเคนะครับ สถานการณ์ยังสงบอยู่นะครับ บอกตามตรง ผม ไม่เห็น กำลังจะพูดเลยไหมให้คิดจะให้พูดหน่อยเหรอ คือเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดว่าถ้า เอมิโกะไปอยู่ตรงห้องน้ำนี่ผมมองไม่เห็น คือผม จะมองไม่เห็นเป็นปกติเลยนะ
ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
คือมันเนียนนะห้องน้ำมันก็สีครีมใช่ไหมครับ หัว เอมิโกะนี่ก็เป็นสีครีมนะครับ ตรงผนังกำแพงนะครับ ไม่ใช่พื้นนะครับ โอเค ไอจังกำลังจะมานะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมาได้ตีสามนี่สูงสุดนะ ดูซิว่าเราจะทำสถิติไปถึงสักตีสี่ได้ไหมครับ รอบนี้
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
โอ้ย ทำไมเมื่อกี้กดไม่ติด เอางงเลย เมื่อกี้กดเปลี่ยน
ไหนดูสิ
สมาธิต้องมีนะครับ มือต้องไว สมาธิต้องมานะครับ ซาวาโกะก็คงจะใกล้มาแล้วแหละ โอเค ยังอยู่แคมป์หนึ่งนะครับ โอเค ซาวาโกะไปอยู่ที่ห้องน้ำแล้ว เตรียมตัวหลบได้เลย
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
แหม ไม่ต้องเลย รู้เลยนะ โอเคนะครับ ค่า risk ก็ลดลง ลดช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังการใช้งานให้ดีนะครับ โอเค เมื่อกี้ซาวาโกะอยู่แคมป์หนึ่งนะครับ ซาวาโกะเนี่ยเตรียมตัวหลบเมื่ออยู่ที่ห้องน้ำหรือแคมป์ซีนะครับ เมื่อกี้ไอจังมานะครับ พยายามตรวจสอบก่อนนะครับ โอเค มาพร้อมกันเลยดีมาก มาพร้อมกันเลยแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่คือละนั่นแหละ มาให้หมดเลย
ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะ
มาพร้อมกันให้หมดเลยนะครับผมในรอบเดียว โอ้ย เมื่อยแขนอีกแล้วเนี่ย ตี 4แล้วโอเค ทำลายสถิติเดิมแล้ว นะครับผม เราจะค่อยๆขยับไปนะครับผม อย่างน้อยให้ได้ครั้งละ1ชั่วโมงนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ คือยิ่งใกล้จะ6โมงเช้าเนี่ย มันจะยิ่งตื่นเต้นนะครับ และจะยิ่งทำให้พลาดได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคือ
ไหนดูสิ
ยิ่งใกล้6โมงเช้าเนี่ย เราต้องยิ่งเพิ่มความระวังตัวนะครับ ไม่ใช่ผ่อนคลายนะครับ ต้องยิ่งระวังตัวนะครับ
เอ๊ะ ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
ตอนนี้ เสียงมากเลย ถ้าไปดูกล้องเนี่ย โอ้ย กดไม่ติดได้ไงวะเมื่อกี้
แปลกจังเลยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอยู่นี่นา
โอเคต้องเตรียมตัวแล้ว ต้องเตรียมตัวแล้ว เจอก่อน เจอก่อน โอเค เยี่ยมมาก คุมคลิปหูที่เกิดห่างกันแบบ โอ้โห หัวใจจะวายตายตีห้าเว้ย ตีห้าแล้วเว้ย โอเค ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก <laughs> ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก ไม่ทันหลอกนะครับ ไม่ทันได้หลอก ไม่ทันหลอกนะครับ ไม่ทันได้หลอกนั่นเอง
เอ๊ะ ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
ไม่ทันหลอกนะครับ ไม่ทันได้หลอกนั่นเอง ต้องยอมเลยนะครับเมื่อกี้ คือ
อย่า
โอเค
ฉันตอนอาบน้ำสิยะ
ยอมเลยครับ ยอมเลยครับ เมื่อกี้คือยอมกล้องพังอะไรเลยนะครับ
ถ้ายังไม่ออกมาแล้วก็ ไอจังจะโมโหแล้วนะ
อืม อยู่กับพ่อแค่สองคน เหมือนกับฉันเลยนะ ไหนดูซิ
แหมเมื่อกี้ดีนะที่ ได้ยินเสียงก่อนโอเคมากันให้หมดเลยมากันให้หมดเลยดีมากดีมาก ตอนนี้แค่กดคลิปครูให้ติดนะครับ
ไปหลบอยู่ไหนกันนะ
โอเค ตอนนี้คือ อย่าโดนจ้องอันขาดเป็นอันขาดนะครับเพราะว่า ค่าโดกิเพิ่มเร็วมากเลยนะครับ yes yeah 10 เมษายน 2085 นะครับ น่าจะเป็นเหตุการณ์ตอน เอมิโกะภาคแรกละมั้งครับ และก็บอกได้เลยครับว่า ผมจะไม่สปอย นะครับปึ๊บ ปุ่มไหนเนี่ย โอเคนะครับ ผมพิชิต ผมคือผู้พิชิตแล้วนะครับผม พิชิตโหมด NanoDeath นะครับ สรุปตรงนี้ก็ยังไม่เปิดเหรอ ก็ยังไม่เปิดจริงด้วยนะ ที่จริงก็ได้มาแล้วนะได้ชุดนี้มาแล้วนะแต่รู้สึกเหมือนจะยังไม่เปิดนะครับผมก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เนี่ยชุดนี้เนี่ย เอาชนะ NanoDeath โหมดที่จริงก็ได้เลยนะครับแต่ คือผม คือถ้าจะได้คือผมต้องไปดู อะไรนะ ดูเนื้อเรื่องนะครับผมตอนจบด้วยนะแต่ผมไม่ดูนะครับผมเพราะผมจะให้ผู้เล่นไป ดูกันเองนะครับผม โอเคนะครับ เอาเป็นว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็เคลียร์แล้ว สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับผมว่า ยังไงดี เคลียร์เวอร์ชันนี้แล้วก็ End Series One Night at Emiko Episode 2 นะครับผมถ้าถามว่าภาค 3 ผมจะถ้ามีนะผมจะกลับมาไหม อาจจะไม่นะครับขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะอาจจะไม่แล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับผม ก็ถ้ามีนะผมก็อาจจะไม่มาแล้วนะครับไม่มาทำอย่างนี้แล้วนะ เอาเป็นว่า ก็ขอให้ทุกคนเล่นผ่านแล้วก็สนุกไปกับเกมนะครับผมตอนนี้เคลียร์แล้ว End Series One Night at Emiko Episode 2 อย่างเป็นทางการนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผม โอ้ก็ระทึกใจใช้ได้เลยนะ <laughs> บาย